บริษัทไทยแอโร่จำกัด โรงงานพิษณุโลก ขอต้อนรับคณะผู้เยี่ยมชม หรือคณะกรรมการตรวจประเมิน ด้วยความอบอุ่น แบบเป็นกันเองครับ เพื่อให้เป็นไปตามระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง มุ่งหวังที่จะพิทักษ์โลกใบนี้ให้สวยงาม เราจึงมีข้อกำหนดในการทิ้งขยะดังนี้ครับ ขยะจำแนกเป็นสามประเภท คือขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย ทิ้งขยะอย่างไร ให้ถูกต้องตามระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ถังขยะด้านในสำนักงานหรืออาคารโรงงาน ถังขยะทั่วไป ถังสีเขียว รองรับขยะที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น อุปกรณ์เครื่องเขียนที่ใช้งานไม่ได้ กระดาษทิชชู่ใช้แล้ว และอื่นๆ ถังขยะรีไซเคิล ถังสีเหลือง รองรับขยะที่จะนำไปขายได้ หรือขยะที่สามารถนำไปผ่านกระบวนการรีไซเคิล เช่น แผ่นซีดี หรือดีวีดีที่ไม่ได้ใช้ เศษกระดาษบาง กระดาษลัง กระดาษหนา และอื่นๆ ถังขยะอันตราย ถังสีแดง จะรองรับปากกาเคมี ตลับหมึกพิมพ์ กระดาษคาร์บอน และอื่นๆ ถังขยะด้านนอกสำนักงาน หรือด้านนอกอาคารโรงงาน ถังขยะทั่วไป ถังสีเขียว รองรับขยะที่ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีก เช่น เปลือกลูกอม ซองหรือห่อขนม กล่องนม ถุงพลาสติก และอื่นๆ ถังขยะรีไซเคิล ถังสีเหลือง รองรับขยะที่จะนำไปขายได้ หรือขยะที่สามารถนำไปผ่านกระบวนการรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋องกาแฟ กระป๋องน้ำอัดลม กระป๋องน้ำผลไม้ และอื่นๆ ถังขยะอันตรายถังสีแดง จะรองรับสารเคมี กระป๋องสเปรย์ และอื่นๆ การนำรถยนต์เข้ามาภายในบริษัท พื้นที่จอดรถยนต์สำหรับแขกผู้มาเยือนมีสองพื้นที่ คือพื้นที่จอดรถยนต์บริเวณเยื้องหน้าป้อมรปภ.ป้อมใน และบริเวณริมถนนด้านข้างสนามสวนหย่อมหน้าอาคารโรงงาน เมื่อจอดรถเข้าที่ตามเส้น layout แล้ว ต้องดับเครื่องยนต์ทันที อย่าติดเครื่องยนต์ไว้เด็ดขาด เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้
ฟังประกาศเสียงตามสาย
บริเวณไลน์
แจ้งให้อพยพจากตัวอาคาร
ทีพี ยี่สิบเก้าขอให้ทุกท่านไปรวมพล
มีเสียงสัญญาณฉุกเฉินดังขึ้นเป็นเสียงกริ่งยาว
ณจุดรวมพลโดยด่วน
ให้ปฏิบัติดังนี้ครับ
ขณะนี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้
เดินเร็วตามผู้นำธงหนีไฟไปรวมพลณจุดรวมพลที่อยู่ใกล้ที่สุด
บริเวณไลน์ทีพียี่สิบเก้าขอให้ทุกท่านไปรวมพล ณจุดรวมพลโดยด่วน
ซึ่งมีอยู่ห้าจุดรวมพลสำหรับประตูทางออกหนีไฟจะมีอยู่หลายจุดรอบๆตัวอาคารโรงงานและอาคารสำนักงาน เมื่อมาถึงจุดรวมพล รายงานตัวต่อผู้รับผิดชอบจุดรวมพล แล้วอยู่รอณจุดรวมพล จนกว่าจะมีประกาศจากทางบริษัทให้เข้าไปในตัวอาคารได้
ขณะนี้เพลิงลุกไหม้ได้สงบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านกลับเข้าไปยังตัวอาคารโรงงานและอาคารสำนักงานได้ตามปกติ ขณะนี้เพลิงลุกไหม้ได้สงบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านกลับเข้าไปยังตัวอาคารโรงงานและอาคารสำนักงานได้ตามปกติ
การปฏิบัติตนเมื่อเข้าชมพื้นที่กระบวนการผลิต สวมรองเท้าที่ทางฝ่ายต้อนรับจัดเตรียมไว้ให้ และสวมหมวกสีเหลืองที่จัดเตรียมไว้ให้ ในกรณีที่มีความประสงค์จะเข้าชมพื้นที่อันตราย เช่น พื้นที่ติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง ห้องเก็บสารเคมี พื้นที่เก็บก๊าซหุงต้ม แอล พี จี บริเวณโรงอาหาร พื้นที่ทำอุปกรณ์ Shop Engineering และพื้นที่ซ่อมบำรุงเครื่องจักรแผนก Maintenance ถ้าจะเข้าชมพื้นที่ให้ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยของพื้นที่นั้นๆ เช่น การสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยส่วนบุคคล หรือ พี พี อี เป็นต้น สำหรับพื้นที่ควบคุมพิเศษต้องได้รับการอนุญาตก่อนเข้าพื้นที่ เช่น พื้นที่คลังสินค้าสำเร็จรูป Finished Goods Stock หนึ่ง และ Finished Goods Stock สอง พื้นที่คลังวัตถุดิบแผนกบอนเด็ดควรติดต่อผู้รับผิดชอบว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในการที่จะเข้าไปในพื้นที่นั้นๆ ทางเราขอสงวนสิทธิ์ในการถ่ายภาพกระบวนการผลิต เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับ ต้องขออภัยที่ทางเราอาจจะมีกฎเกณฑ์ข้อกำหนดหลายอย่างสำหรับคณะผู้เยี่ยมชมหรือคณะกรรมการตรวจประเมิน แต่ทั้งนี้เพื่อให้การเยี่ยมชมหรือการตรวจประเมินเป็นไปอย่างราบรื่น สะดวก ปลอดภัย ตามระบบการจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม ISO หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง